ไอ้แก้วมึงไอ้หน้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงทำเพื่อนกูมึงกับกูไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ตัวอะไร
มึงกับกูไหม
เฮ้ยพ่อ
พ่อหลวง
เก่งซะด้วย นี่มันใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรของมันวะ
มึงต่อยหน้าเพื่อนกูไหม
เฮ้ยมึงรู้ไหมเนี่ยใครเนี่ย
มึงใครเนี่ยฮะ
มึงอะใคร
กูเนี่ยพ่อสิงแก้ว กับพ่อสิงห์ทอง
เอาพ่อ โอ้ไม่เจอนานจำไม่ได้พ่อ
ไอ้หนูลูก
กราบแทบเท้าทีพ่อ
เฮ้ย
เดินตัวตรงก่อนลูก
เฮ้ย
กระตังนะลูกนะเดินตัวตรงพยายามพยุงลูก เดินตัวตรงลูก เห็นไหม ลูกฉันว่าง่ายจะตายไป
ไป
ไหน
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูทางนี้ทางนี้ทางนี้
คุยกับพ่อไปเลย
ตัวตรงลูกตัวตรง
ยังไงเนี่ยมึงมาไหว้อะไรหัวพ่อเขาเนี่ย
ทำไม
นี่ตีเขาอยู่ข้างล่างนี่ข้างบนเนี่ยหัวเขา รู้ไหมเนี่ยเขาเป็นใครเนี่ยพ่อไอ้สิงแก้ว
เอา
รางวัลด้านนี้ก่อนครับ
แม่เหรอไม่ของแม่ลูกของแม่ ของแม่ไอ้หนูได้ไปแล้วลูก ขอบคุณนะ ขอโทษนะคะ
น้องเอ็ดรับรางวัลได้เลย
โอ้โหพ่อดูที่เนี่ยไอเนี่ย
อะไรวะ
มันไปเอากางเกงในยายมาใส่ด้วย
ไม่ใช่เกงในยาย
อะไรอ่ะ
โอนามิ
โอนามิ
ใส่รถภูมิ
ของใครวะ
ตัวแก้ว ไอ้เขาพลาดอยู่ก็เลยหยิบมาใส่ รุ่นนี้ต้องใส่
อย่าทะลึ่งกับพ่อกู อย่าทะลึ่งกับพ่อกู
พ่อใจเย็นก่อน
มึงว่าของกูเนี่ยมึงพูดผิดแล้ว ของสังยายอ้อยแม่ ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
เอาที่เรา พ่อใจเย็นนะพ่อนะ
แม่จัดการเลย
เดี๋ยว
พ่อตบหน้าฉันคนเดียวอ่ะไม่เห็นตบไอ้ทอง
คนหยุดเลย
เจ็บแล้วเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันฮะสิงห์ทอง บอกพ่อมาไอ้แก้วมันก่อเรื่องอะไรอีก
เปล่าครับพ่อ ไม่ได้มีอะไรเลยแค่ซ้อมดาบกันมาเฉยๆนะ
ซ้อมที่ไหนล่ะพ่อไอ้แก้วมันมาเอาจำหน้าไอ้ทองไม่ได้เลยต่อยหน้าพี่มันมา ไม่ของเงินไม่ให้ต่อยเลย
ไอ้แก้วเนี่ยนะโอ้ไอ้แก้ว
เดี๋ยว
ไงวะ
คุณพี่ใจเย็น
ไม่ได้กินเหล้าเมายาเนี่ย
คุณพี่คะ
ไม่ให้กินเหล้า
คุณพี่คะคุณพี่ใจเย็นค่ะ
แม่จัดการเลย
คุณพี่ใจเย็นนะคะลูกดิฉันไม่เมาไม่เมาค่ะเมาที่ไหนดูสิยืนตัวตรงแหนวเลยค่ะ ไอ้หนูดันไปลูก ตัวเห็นไหมยืนตรงแหนวเลย
ไอ้แก้ว มึงยืนประกบคู่แม่มึงกูมองเป็นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อะ
มึงเสือกให้หวยอีกแล้ว ไม่เมาจริงๆค่ะคุณพี่เมาที่ไหนเห็นนะ ลูกยืนตัวตรงแหนวเลย
แม่นวลจันทร์
ไม่เมาไม่เมา
ฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าไม่ให้เข้าข้างคนผิด นี่ไอ้แก้วเมาจนจะยืนไม่อยู่อยู่แล้ว
ที่ไหนกัน
มีหนำซ้ำยังไล่ต่อยหน้าพี่มันมาเนี่ย
ใส่ร้ายลูก
เธอยังจะเข้าข้างมันอีกอย่างนั้นเหรอ
พ่อนี่เข้า
ข้าง ไอ้แก้ว
อุ้ยตายแล้ว
มึงมันยังไงฮะกูบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าไม่ให้
พ่ออย่าพ่อ
มึงเนี่ยไม่
เฮ้ย แม่ นี่
เราเมายาเนี่ย
พ่อมานี่
เฮ้ย พ่อ มันยืนดูมันแกล้งพ่อ
เดี๋ยวแม่
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่นวล พ่อพอเถอะ เอ้ย
ไอ้แก้ว
กูลุกแล้ว
ไอ้ไอ้ ไอ้เด็กใจเนี่ยกูเห็นหน้า
มันเป็นอะไรเนี่ย
เพื่อนเนี่ยโดนพ่อตีพ่อกระทืบเนี่ยมึงไม่ช่วยมึงวิ่งหนี กูเลิกคบมึง กูจะ unfriend
โอ้เสียใจมาก
เข้าใจคบเพื่อนนะลูกนะ มันน่ารักจริง
เจ็บมาแล้วแม่
ๆใจเย็น
จัดการเลย
เดี๋ยวแม่จัดการให้
ก่อเรื่องได้ทุกวี่ทุกวัน
พ่อพอเถอะ พ่ออย่าไปพูดกับมันเลยสิงแก้วมันเมาอยู่นะพ่อนะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ลูก สิงห์ทอง ในเมื่อเองเนี่ย ไม่อยากให้พ่อเนี่ยไปพูดกับมันไม่อยากให้พ่อไปดุไปด่ามันพ่อก็จะตามใจเอง แต่วันนี้เนี่ยพ่อเนี่ยมีเรื่องสำคัญเนี่ยจะบอกกับเองนะ
ครับพ่อ
พ่อเนี่ย
จัดการ
จะพาเองเนี่ยเข้าไปในเมือง เพื่อไปฝากเนื้อฝากตัวกับองค์จอมเจ้าชัยพร ให้เองเนี่ยได้เป็นทหารรับใช้ชาติเหมือนกับพ่อ
ผมได้เป็นทหารเหรอครับพ่อ
จริงหัวลูก
โอ้ดีเลย ไปด้วย ไปครับพ่อไป
เป็นทหารใช่ไหม
จับตัว มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
แม่ เป็นทหารเหรอ
เฉยๆลูกเดี๋ยว
ไปด้วยไปด้วย
ใจเย็นใจเย็นลูก
เพื่อนไปด้วย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแม่จัดให้ลูก พ่อมึง
เป็นทหาร
ใจเย็นๆ
เป็นนวลจันทร์
พี่โถพี่จะใจร้อนทำไมฉันได้ยินไม่ถนัดเมื่อสักครู่เนี้ยพี่เนี่ยจะพาเจ้าทองมันไปไหนเลยจ๊ะ
ฉันจะพาเจ้าสิงห์ทองเนี่ยเดินทางเข้าไปในเมืองไปรับสมัครเป็นทหาร
ไปสมัครเป็นทหารในเมือง
ใช่
อุ้ยตายแล้ว ทำไมมันช่างเหมาะเจาะแมะแจะอย่างนี้ก็ไม่รู้
เหมาะเจาะ
ดีเลยนะพ่อมึงนะ ไหนๆเราก็มีลูกสองลูก
สองคน
นั่นแหละมีลูกสองคน และเป็นผู้ชายทั้งคู่ เจ้าทองกับเจ้าแก้วมันก็อ่อนแก่กว่ากันหัวปีท้ายปีไหนๆพ่อจะพาเจ้าทองไปแล้วก็เอาเจ้าแก้วมันไปด้วยซะเลยมันจะได้ไปเป็นเพื่อนกันถ้าหากว่าโชคดีได้เป็นนายทหารทั้งคู่เราสองคน ก็จะมีลูกเป็นนายทหารทั้งคู่มีหน้ามีตาชื่อเสียงวงตระกูลของเราจะได้เป็นครอบครัวตัวอย่างนะ
พอแล้วพอแล้ว
ไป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 ลูก
แม่นวลจันทร์เดี๋ยว
ไปไปแล้วแม่
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น แล้วฟังคำใช้คนเดียวเท่านั้น
ฮะ
ยายแก้วเนี่ยเราจะไปเป็นทหาร ฉันเป็นพ่อมันยังตักเตือนสั่งสอนมันไม่ได้
พ่อ
แล้วถ้ามันไปเป็นทหารน่ะ ใครล่ะ เขาจะอบรมสั่งสอนคนอย่างมันได้
โธ่
เลิกเข้าข้างกันสักทีเถอะ
พี่ โธ่ พี่คนเราอ่ะมันไม่เคยไปฆ่าใครเขาตายมันไม่ได้ชั่วได้เลวขนาดนั้นก็อีกแค่คนขี้เมาเดี๋ยวบางทีนะคนเขาเนี่ยกินเจก็มีอะไรก็มีเดี๋ยวมันไปเป็นทหารแล้วมันโตแล้วเดี๋ยวมันก็เลิกเองนั่นแหละพี่เนาะ เราจะได้ไปเป็นเพื่อนกันไง นะไอ้สองตัวนั้นไปด้วย ได้บุญนะ
ฉันบอกแล้ว ที่มันเป็นอย่างนี้น่ะ ก็เพราะว่าความคิดของเธอเนี่ยมันคอยให้ท้ายลูก
ก็ คุณพี่
มันถึงได้กินเหล้าเมายาอย่างนี้ทุกวัน คอยช่วยเหลือมัน ตอนที่มันจะทำความผิด ไม่เคยอบรมสั่งสอนมันในทางที่ถูกต้อง
ลูกนะพี่
ไอ้แก้ว
ไปด้วยพ่อเป็นทหาร
มึงอยากจะเป็นทหารเหรอ มึงน่ะมันเป็นทหารไม่ได้หรอก ถ้ามึงไปเป็นทหารน่ะ
สิพ่อลูก
ไปเป็นทหาร
คนเขาจะติฉินนินทามาถึงกูได้ มึงรู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ย ทุกคนผ่านไปผ่านมาหน้าบ้าน เขามองเข้ามาน่ะ เขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกัน ว่าลูกของกูน่ะที่ชื่อสิงแก้วน่ะกินเหล้าเมาหัวลาน้ำทุกวันเนี่ย และกูเนี่ยเป็นพ่อ กูได้ยินเขาพูดแบบนั้นกูอายเขาหรือเปล่า กูฟังแล้วกูเสียใจหรือเปล่ากูอายเขาหรือเปล่าแก้ว วันนี้มึงอยากเป็นทหาร แต่มาขอร้องกูให้กูจะพามึงเข้าไปในเมือง กูไม่กล้าเอาศักดิ์ศรีเอาชื่อเสียงกูไปทิ้งหรอก แต่มึงฟังคำกูไว้ให้ดีนะไอ้แก้ว นับจากวันนี้เป็นต้นไปบ้านของกูไอ้ขุนผาเมือง จะต้องไม่มีคนเมา และถ้ามึงอยากจะกินเหล้าเมายา ออกไปกินนอกบ้านกู ถ้ามึงอยากจะเป็นทหาร เดินทางเข้าไปในเมืองรับสมัครทหารด้วยตัวของมึงเอง แล้ววันที่มึงจะกลับบ้านมาได้จะต้องเป็นวันที่มึงมียศมีดาวประดับบ่ามา ถ้ามึงทำให้กูไม่ได้ ตลอดชีวิตของมึง
พ่อ
มึงไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าของมึงอีก ใส่หัวจากบ้านกูไป
พ่อพาฉันไปด้วยสิพ่อ พ่อพาเพื่อน
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
พ่อกลับมานี่ก่อน พี่สิงห์ทอง
แก้ว
พาฉันไปด้วยพี่ ไปเป็นทหารด้วย พ่อ
พี่
พี่สิงห์ทองกลับมานี่ก่อน ฉันไปเป็นทหารด้วยทำไมไม่ให้ฉันไปอ่ะพ่อ กลับมานี่ก่อนฉันไปด้วย
แก้ว
พ่อพาเพื่อนกลับมานี่ก่อน มาฉันไปด้วย
ไม่ลูกไม่
กลับมานี่ก่อน แม่เห็นไหม แม่เห็นไหมว่าพ่อไม่รักสิงแก้วเลย พ่อรักพี่สิงห์ทองคนเดียว และฉันล่ะแม่ ฉันสิงแก้วล่ะจะไม่ใช่ลูกพ่อก็เหรอแม่ แล้วทำไมฉันไม่เป็นทหารไม่ได้
สิงแก้ว
ทำไมพี่สิงห์ทองไปเป็นทหารได้แล้วฉันล่ะ
สิงแก้ว
พ่อไม่รักสิงแก้วเลยแม่เห็นไหมแม่
ไม่จริงลูกไม่จริง
พ่อไม่รักสิงแก้วแม่
สิงแก้วฟังแม่นะลูก ตั้งสติแล้วก็ฟังแม่ ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกลูก ที่พ่อเขาพูดมันก็จริงของเขา ที่พ่อเขาทำแบบนี้ พ่อเขาเป็นห่วงนะลูก เขากลัวว่าลูกจะไม่มีอนาคต สิงแก้ว ฟังแม่นะลูก สิงแก้วตอบแม่สักคำสิว่าสิงแก้วรักแม่หรือเปล่า รักแม่หรือเปล่าลูก
รักนะแม่ สิงแก้วรักแม่ รักรัก
ถ้าลูกรักแม่ ฟังนะ แม่ขอนะลูก เลิกกินเหล้าได้ไหม เลิกเพื่อแม่ สิ่งที่แม่อยากเห็นที่สุดก่อนที่แม่จะตาย แม่อยากได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูก แม่อยากเห็นอนาคตของลูก ขอแม่นะลูกนะ ทำเพื่อแม่ รับปากแม่สิลูก
แม่ ถ้าหากว่าสิงแก้วเลิกกินเหล้าเมายาแล้ว พ่อผาเมือง เขาจะรักสิงแก้ว เหมือนกับที่ พ่อเขารักพี่สิงห์ทองหรือเปล่าแม่
รักสิลูก
แม่อย่าโกหกสิงแก้วนะแม่
แม่ไม่โกหก แม่จะขอนะลูก ขอให้ลูกรับปาก ว่าลูกจะทำเพื่อแม่ แม่สัญญา ถ้าสิงแก้วเลิกแล้ว มีดาวประดับบ่า กลับมาให้แม่ชื่นใจ พ่อพาเมือง เขาพร้อมที่จะรับลูกเข้าไปในอ้อมกอด
จริงนะแม่
แม่สัญญา แม่ไม่โกหกลูกรับปากแม่นะ
สิงแก้วสัญญาครับแม่ วันนี้สิงแก้วออกจากบ้าน สิงแก้วจะเลิกกินเหล้าเมายาแม่ และสิงแก้วต้องหาดาวประดับบ่า เอากลับมาให้พ่อผาเมือง เอากลับมาให้แม่นวลจันทร์ดูให้ได้ครับแม่ สิงแก้วสัญญาครับแม่
สิงแก้วของแม่
สิงแก้วให้สัญญากับผู้เป็นแม่
ลูกแม่เอ๋ย สิงแก้ว ลูกรู้แล้ว ชั่วดี ควรคิดเสียใหม่ หลายๆที โปรดฟังแม่ นี้เอ่ยกล่าว ถ้าลูกเลิกเหล้า ไม่ได้ แม่คง อยากตาย ไม่ตื่นถ้าทำให้แม่ คงคืน ของตายไม่ฟื้นเป็นข่าว
ลูกแม่ต้องช้ำเพราะคำพ่อ ลูกจะขอ สัญญา จะเลิกเหล้า เมายา เพราะพ่อว่า พ่อกล่าว น้ำตา แม่ ต้องไหล เพราะอะไร ห่วงลูก ทุกคำที่พ่อ ดูถูก ทำให้ลูกปวดร้าว ลูกเคยเดิน ทางรบ มันเวียนวง เหลือเกิน เมื่อแผ่นฟ้า เชิญ ลูกจะเดิน สู่ดาว ทุกคำพูดที่พ่อด่า จะเรียงบนบ่า เป็นดาว
ร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูก สิงแก้วให้สัญญากับแม่จะกลับตัวเป็นคนดี
แม่สิงแก้วแล้วแม่
ฝากน้องด้วยนะลูก
นี่ครับ
เป็นคนดีกันนะลูกนะ
สิงแก้วสัญญาแม่
ไม่ชะลอนะลูก
สิงแก้วจะหาดาวประดับบ่าให้เร็วที่สุดครับแม่ แม่ดูแลตัวเองด้วยนะแม่
อ้อมกอดของแม่ รอสิงแก้วนะลูกนะ
ครับแม่
ครับ หัวอกของแม่จะสลายถ้าเลิกคบไปสองคนได้ต้องดีแน่ครับเนี่ย
แก้ว